สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็ยังคงอยู่ในช่วงล็อกดาวน์กันอยู่เหมือนเดิมนะครับ เมื่อก่อนหน้านี้นะครับเราเคยถ่ายเรื่องของการซูม ต้นแคคตัสนะครับให้ดูกันไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูในเรื่องของพวกแมลงกันบ้างดีกว่าครับ เอาละครับเริ่มต้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นผีเสื้อก่อนนะครับนี่เป็นผีเสื้อตัวนี้นะครับ เท่าที่เราเห็นหน้าจอตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็นผีเสื้อที่มีหนวดยาวนะครับมีตาขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นปากนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นขานะครับผีเสื้อนี่ขาค่อนข้างที่จะยาวมากเลยนะครับแล้วก็ตามลำตัวเนี่ยมีขนที่หนาๆเลยนะครับเป็นขนที่หนามากๆเลยนะครับไล่มาทางด้านหลังนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็น ปีกที่มีสีต่างๆนะครับมีสีแดงสีขาวสีดำนะครับเป็นปีกขนาดใหญ่เลยนะครับสำหรับผีเสื้อแล้วก็อันนี้เรามาดูตรงหนวดนะครับตรงหนวดชัดๆก็จะเห็นว่าเป็นข้อปล้อง แบบยาวๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีลักษณะของตาขนาดใหญ่นะครับแบบนี้เราเรียกว่าตารวมนะครับเป็นตาที่มีลักษณะของตาเล็กๆๆๆนะครับมารวมตัวกันอยู่มากๆเลยนะครับเมื่อซูมใกล้เข้ามาก็จะยิ่งเห็นนะครับว่าเป็นตาที่ประกอบไปด้วยจุดตาเล็กๆๆๆมากมายเลยอย่างนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ขาของเขานะครับ ก็จะเห็นว่ามีหนาม ตามขาของเขาเนี่ยอยู่มากเลยนะครับ ส่วนปลายขาก็จะเป็นเดี๋ยวดูส่วนปลายขาตรงนี้ ปลายขาของเขาก็จะมีลักษณะที่เป็นตะขออย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นส่วนของปากนะครับผีเสื้อเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ที่มีปากเป็นลักษณะเป็นงวงดูดนะครับยาวมากเลยนะครับนี่ถ้ายืดออกมาเนี่ยคาดว่าความยาวของมันก็น่าจะพอๆกับลำตัวของมันเลยนะครับเวลาไม่ใช้เขาก็จะเก็บม้วนไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่เป็นท้องของมันนะครับนี่ก็เป็นอันนี้เป็นปลายท้องแล้วเนื่องจากเขามีขนเยอะนะครับมันก็เลยมองยากนะครับในส่วนของอกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับก็เลยเห็นแต่ตรงท้องนี่แหละแล้วก็ส่วนสำคัญของผีเสื้อเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือปีกนะครับอันเนี้ยนี่คือพื้นผิวของปีกเขานะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่ามันมีลักษณะเป็นเกล็ดนะครับเป็นเกล็ดที่ซ้อนๆกันอยู่นะครับเหมือนกับเป็น หลังคากระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับซ้อนกันอยู่แต่ละชิ้นก็จะมีสีของตัวเองนะครับอย่างตรงนี้ก็สีเหลืองสีฟ้าสีดำสีขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ปีกผีเสื้อจริงๆคือเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเกล็ดนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับก็คือ แมลงปอนี่เองครับคุณผู้ชมดูภาพรวมกันก่อนนะครับก็จะเห็นว่ามีตาขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นตารวมขนาดใหญ่ตรงนี้ตรงนี้เป็นหนวดนะครับส่วนนี้ก็เป็นลำคอนะครับ แล้วก็ต่อมาที่อกส่วนแรกนะครับ แล้วก็เป็น อกส่วนที่2ที่3ก็จะมีปีกอยู่นะครับ มีปีกอยู่2คู่นะครับ คู่หน้าคู่หลังอย่างนี้นะครับ ไล่ไปส่วนท้ายก็จะเป็นตรงนี้ก็เริ่มเป็นส่วนของลำตัวแล้ว ลำตัวก็มีลักษณะเป็นป้องๆๆไปอย่างนี้แหละ ก็จะไล่ไปจนถึง ปลายหางของเขาเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นส่วนของปลายหางแล้ว แล้วก็มาดูตรงด้านหน้าของเขาบ้างนะครับ จุดเด่นที่สุดของเขานะครับ ก็แน่นอนนะครับ ต้องเป็นตาขนาดใหญ่นะครับ นี่เป็นตารวมขนาดใหญ่2ฝั่งนะครับ กินพื้นที่มากมายเลยนะครับ พื้นที่มากที่สุดของส่วนหัวเลย ตาของเขาเนี่ยด้วยความใหญ่ขนาดนี้ทำให้เขาสามารถมองเห็นได้ถึง 360 องศาเลยนะครับ มองเห็นได้รอบทิศทางเลย เมื่อซูมเข้ามาดูนะครับ ก็จะเห็นตรงนี้เป็นตาเดี่ยวแล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้ใหญ่ๆนี่คือตารวมนะครับตาเดี่ยวของแมลงปอเนี่ยมีอยู่3ดวงนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ 3 ดวง ตาเดี่ยวของเขาเนี่ยคือใช้ในลักษณะของการตรวจจับแสงเป็นหลักนะครับ เขาจะไม่ใช้ในการตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ การจับความเคลื่อนไหวเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของตารวมมากกว่า ดูใกล้ๆตารวมของเขาเนี่ยก็จะเห็นเป็น เห็นไหมครับว่าแต่ละจุดนี่คือตา1ดวงนะครับ ว่ากันว่าแต่ละข้างเนี่ยของเขาเนี่ยมีตารวม กันอยู่ถึง 30,000 ดวงนะครับ ในแต่ละข้างนะครับ เยอะมากเลย แล้วก็เขาจะมีหนวดนะครับ มีหนวดเล็กๆอยู่นะครับ ธรรมดาเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ เพราะมันเล็ก คาดว่าเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ก็เลยหนวดก็เลยเล็กลงมานะฮะ เพราะว่าตาเขาดีมากนะครับ หนวดก็เลยความจำเป็นก็เลยน้อยลงนะครับ มาดูตรงนี้นะ นี่คือปากของเขานะครับ ปากของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนปากดูดของผีเสื้อเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเป็นปากแบบเป็นฟันตัดนะ ฟันกัดสำหรับกัดนะครับ ก็จะเป็นกรามขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับ ใช้สำหรับกัดกินเนื้อ แมลงอื่นนะครับ ที่เขาล่ามาได้นะครับ ต่อมาเรามาดูกันเรื่องของปีกบ้างนะครับ มีปีก2คู่นะครับ คู่หน้ากับคู่หลังนะครับ ปีกคู่หลังก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าปีกคู่หน้านะครับ เราก็จะเห็น ปีกของเขาเนี่ยมีทั้งเป็นเส้นแนว ขวางแล้วก็เส้นแนว ตั้งนะครับ ตรง จุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่เป็นข้อต่อปีกนะครับ ตรงสันปีกเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่ามันเป็นตุ่มๆๆเล็กๆนะครับ แล้วก็ ในโครงสร้างของปีกตรงเนี้ย ว่ากันว่ามันมี ในเรื่องของ มันเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับเส้นเลือดไปด้วยในตัวนะครับสำหรับไปเลี้ยงปีกของเขานะครับ อันนี้เป็นปีกด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นขวางของปีกนะครับ อันนี้ข้อต่อนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามีตุ่มๆๆๆเยอะแยะเลยตามสันปีกนะครับ ก็จะไล่ไปจนถึงปลายปีกนะครับ ตรงส่วนนี้ ก็น่าจะเรียกว่าตาปีกนะครับ เท่าที่ผมดูมานะครับ ส่วนที่เป็นสีตรงปลายเนี่ยคือตาปีกนะครับ ด้านหลังก็มีนะครับ ปีกคู่หลังก็มีตาปีกอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับเรามาซูมดูตรงที่ปีกเข้ามาอีกหน่อยนะครับ ก็จะเห็นว่าที่ผมบอกว่ามันมีตุ่มๆเนี่ยมันก็เหมือนเป็นตุ่มน้ำตรงสันปีกอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเห็นอยู่อย่างนี้เลย เรามาดูเรื่องของขาบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าแมลงปอเนี่ยเขาเป็นสัตว์นักล่านะครับ ก็จะสังเกตว่าขาเขาเนี่ยมีหนามเยอะมากนะครับ เป็นหนามเยอะมากเลย แล้วก็ปลายขาเนี่ยมีเล็บขนาด ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ก็มีไว้เพื่อที่จะสำหรับใช้จับแมลงตัวอื่นนี่แหละ จะได้จับได้มั่นคงนะครับ เนี่ยดู นี่ขาคู่ที่2นะครับ ก็มีเล็บยาวๆเหมือนกันเลยนะครับ หนามทั่วเหมือนกัน แล้วก็รวมถึง ขาคู่สุดท้ายด้วยนะครับ อันนี้เป็นขาที่ยาวที่สุดแล้ว หนามยาวเลยนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ มีเล็บที่ปลายขาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เรามาดูตรงส่วนท้องของเขาบ้างนะครับ ท้องของเขาเนี่ยก็มีลักษณะที่เป็นปล้องยาวไปเลย นะก็จะยาวไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวดูซิว่าเป็นยังไง ตรงนี้มันหักนะครับ <laughs> ผมจับมันแรง มันก็หัก ไอ้ที่ว่าจับมานี่คือผมหมายถึงจับตอนนี่แมลงพวกเนี้ยผม ได้มาตอนที่มันตายแล้วนะครับ คือผมไปจับตอนมันตายแล้วทั้งนั้นแหละ ร่วงๆอยู่ตามพื้นก็จับมาส่องดู ตรงนี้ ส่วนปลายของหางนี่นะครับ มันจะเป็นส่วนของ อวัยวะเพศของเขาด้วยนะครับ ตรงนี้มันเป็นลักษณะของ เรียกไม่ถูกอะแต่ผมเข้าใจว่าถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยมันจะมีไอ้แหลมๆตรงเนี้ย2อันอย่างนี้นะครับ จะมีเท่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยเหมือนจะมีตะขอด้วยนะครับ อยู่ด้านล่างเนี่ย ถ้าเป็นตัวผู้มันจะมีตะขอไว้เพื่อที่จะใช้เกี่ยวกับคอของตัวเมียเนี่ยตอนที่มันผสมพันธุ์กันอะ แต่ถ้าตัวเมียก็จะไม่มีตะขอนะครับ ก็เลยสันนิษฐานว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียครับผม แล้วก็ตรงนี้อันนี้เป็นภาพด้านข้างของลำตัวเขานะครับ ภาพนี้มันเหมือนกับหัวหน่อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ไปทางปีกนะครับ อยากให้คุณผู้ชมดูตรงรูเนี่ย ผมเข้าใจนะ ผมเข้าใจว่าตรงนี้น่าจะเป็นรูหายใจของเขา จริงๆรูหายใจเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงในส่วนอกแล้วก็ส่วนท้องหลายจุดนะครับ เพียงแต่ว่าผมมาหาไม่เจอมองไม่เห็นนะครับ ดูไม่ออกจริงว่าเป็นยังไง แล้วก็อันนี้ก็ซูมมาสุดแล้วก็เห็นเท่านี้ แต่เข้าใจว่าตรงนี้น่าจะเป็นรูหายใจเช่นเดียวกันนะครับ ก็ผิดถูกยังไงก็อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันแนะนำเข้ามาด้วยนะครับ ว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับ ก็เขาก็ว่ากันว่านะครับว่าแมลงปอเนี่ยเขามีรูปร่างแบบนี้มาตั้งเป็น300ล้านปีแล้วอะนะครับ เพราะว่ารูปร่างเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ที่จะ ใช้ชีวิตได้นะครับ เพียงแต่วิวัฒนาการมาขนาดมันอาจจะเล็กลงนะครับ แต่ว่าเขาว่ากันว่ารูปร่างมันไม่เปลี่ยนเลยนะครับ เมื่อจาก 300 ล้านปีก่อนเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้มาเลย ก็เรียกว่าเป็น แมลงนักล่าตัวหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะครับ ในการที่จะสืบเผ่าพันธุ์มาจนถึงทุกวันนี้ได้เลยครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ก็คือผึ้งนะครับ ตัวนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเขาน่าจะเป็นผึ้งที่เรียกว่าผึ้งโพรงนะครับ เพราะว่าดูจากลักษณะสีแล้วก็ขนาดแล้วเนี่ย ถ้าเป็นผึ้งหลวงมันจะตัวใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็ตรง ส่วนท้องเนี่ยเขาก็จะมี เป็นลายขีดน้ำตาลเหลืองนะครับ ซึ่งตรงนี้เหมือนผึ้งหลวง แต่ว่าผึ้งหลวงเนี่ยเขาจะตัวใหญ่นะครับ อันนี้ตัวเล็กก็น่าจะเป็นผึ้งโพรงนะครับ ส่วนถ้าเป็นผึ้งมิ่มนะครับ พวกนั้นนั่นเขาจะเป็นลายมันจะเป็น ขาวดำนะครับ อันนี้มันเป็นน้ำตาลเหลือง ผมก็เลยเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นผึ้งโพรงนี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในด้านหน้าของเขาก่อนนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่คือหนวดนะครับ นี่คือหนวดของเขา ก็มีสองข้างนะครับ ยาวไม่มากเท่าไหร่ ก็มีลักษณะเป็นปล้องๆนี่ครับ หนวดก็เป็นลักษณะปล้องๆเหมือนกัน แล้วเรามาดูกันตรงที่เป็น ส่วนของปากบ้างนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ เราเห็นปากที่เป็นส่วนแบบเป็นปากงวงของผีเสื้อนะครับ แล้วก็เป็นปากกัดของแมลงปอไปแล้วนะครับ ของผึ้งเนี่ยเขามี2แบบอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ก็คือปากส่วนนี้เป็นส่วนของปากกัดนะครับ มีปากกัด แล้วขณะเดียวกัน เขาก็มีตรงนี้ด้วย นี่คือปากที่เป็นปากดูดนะครับ ก็แน่นอนครับว่าเขา กินพวกน้ำหวานนะครับ เขาเลยจะต้องมีปากที่เป็นลักษณะของงวงดูดอย่างนี้ด้วยนะครับ จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงมี ปากแบบ2แบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตาผึ้งบ้างนะครับ ผึ้งเนี่ยก็มีตาเป็นแบบตารวมแล้วก็ตาเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวเราดูตารวมก่อน ตารวมตรงนี้ ก็เหมือนของพวกแมลงปออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นตาเล็กๆมารวมกัน แต่ว่าผึ้งเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า แม้กระทั่งในส่วนที่เป็นตาเนี่ยเขาก็มีขน ออกมานะครับ ผึ้งเนี่ยน่าจะใช้ขนในการ รับทิศทางลมอะไรทำนองนี้ เขาจะสามารถรับรู้ถึง ลมที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ก็ด้วยขนที่อยู่ที่ตัวเขาเนี่ยแหละครับ แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้จุด3จุดตรงนี้นะครับ นี่ก็คือตาเดี่ยวนะครับ เช่นเดียวกับแมลงปอนะครับ ตาเดี่ยวพวกนี้มีใช้สำหรับการตรวจรับสัญญาณแสงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนของปีกบ้างนะครับ อันนี้เป็นข้อ ส่วนไหล่ของเขานะครับ แล้วก็จะไล่ไปที่ปีกนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่า ปีกเขาเนี่ย ไม่ได้ใสเหมือนของแมลงปอนะครับ มันจะมีขน ในส่วนที่เหมือนจะใสๆเนี่ยก็จะเป็นขน ขึ้น เป็นจุดๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ปีกเนี่ยก็มีอยู่2คู่เหมือนกันนะครับ เป็นปีกคู่หน้ากับปีกคู่หลังนะครับ โดยที่ปีกคู่หน้าเนี่ยก็จะมี ขนาดใหญ่ใหญ่กว่าปีกคู่หลังอยู่ แล้วก็เส้นโครงปีกเนี่ยจะ มีลักษณะเป็นแนวขวางมากกว่านะครับไอ้โครงปีกแนวตั้งเนี่ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ปีกของผึ้งเนี่ย มันดูมีลักษณะมีความมันวาวนะครับ เหมือนกับว่า มันอาจจะมี ไขของผึ้งเนี่ยมาเคลือบอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ มันเลยดูว่ามันวาว ส่วนของขานะครับ นี่มาดู ขาของผึ้งนะครับ จะไม่ได้ยาวมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความเป็นหนามอะไรมากเหมือนกับ ของแมลงปอนะครับ ไม่ได้ใช้สำหรับจับสัตว์อื่นเป็นอาหารนะครับ ก็เลยจะมีลักษณะ ประมาณอย่างนี้นะครับ มีไว้เพื่อยึดเกาะซะเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะไล่มาก็เป็นท้อง ส่วนของท้องนะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นผึ้งงานนะครับ ผึ้งงานซึ่งจริงๆแล้วมันก็ควรจะมีเหล็กในด้วยนี่แหละ แต่ว่าผมมองไม่เห็นนะคือเหล็กในผึ้งมันหดอยู่ข้างในนะครับ มันมองไม่เห็น ก็ไม่รู้จะทำยังไงเอาออกมาได้นะครับ ก็เลย ถ่ายให้เห็นเฉพาะตรงส่วนท้องส่วนปลายนี่นะครับ ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงสันนิษฐานว่าผึ้งตัวนี้เป็นผึ้งงานนะครับคุณผู้ชม ผมจะให้ดูอวัยวะส่วนหนึ่ง ที่มันจะมีเฉพาะในผึ้งงานนะครับ ก็คือไอ้เหล็กในเนี่ยแน่นอนแหละเป็นอวัยวะอย่างหนึ่งที่มีในเฉพาะผึ้งงานเท่านั้น แต่เรามองไม่เห็นใช่ไหมครับ แต่ตรงเนี้ยผมจะให้ดูตรงนี้ ตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย เป็นส่วนของขาหลังนะครับ ตรงนี้ขาหลัง นี่โคนขามาไล่มาทางปลายขาด้านล่างนี้นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นในลักษณะของตรงนี้ ตรงนี้มันจะ เว้า ลึกนะครับ เป็นลักษณะของตะกร้านะครับ ผมเห็นเขาเรียกว่าตะกร้ากัน ไอ้ตะกร้าเนี้ยมีไว้สำหรับในการเก็บเกสรนะครับ เก็บเกสรดอกไม้ใส่ตะกร้านี่แหละ มันก็จะเก็บใส่ตรงนี้ไปนะครับ เพื่อที่เอาไปที่รังของมันนั่นแหละ ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของผึ้งงานนะครับ ที่จะมีได้ ถ้าเป็นผึ้งตัวผู้หรือผึ้งนางพญาพวกนี้ก็จะไม่มีอย่างนี้นะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงรู้ว่าตัวนี้เป็นผึ้งงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของผึ้งครับ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นต่อเลย ก็ตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ ก็คือเป็นแตนนะครับ ทำไมถึงรู้ว่าเป็นแตนใช่ไหมครับ เพราะว่าต่อกับแตนเนี่ยลักษณะมันค่อนข้างที่จะคล้ายกันมาก แต่ที่รู้ว่าเป็นแตนก็เพราะว่าอย่างนี้ครับ ตรงส่วนเอวนะ ถ้าแตนเนี่ยมันจะ มีเอวที่แคบนะครับ บางๆ แต่ถ้าต่อเนี่ยตรงส่วนเอวของเขาเนี่ยก็จะหนากว่า ดูภาพรวมกันก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนหัวนะครับ แล้วก็เป็นส่วนอกนะฮะ อันนี้ก็เป็นปีกของเขา อันนี้คือเขาตายในลักษณะเนี้ยปีกเขาหุบเข้ามานะครับ ก็เลยเห็นปีกได้แค่นี้ แล้วก็ไล่เป็นส่วนท้องนะครับ อันนี้คือภาพรวมก่อน เรามาดูส่วนหน้าของเขานะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นตารวมขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ไม่ใหญ่เท่าแมลงปอนะครับ แต่ว่าก็เรียกว่าใหญ่ ที่จะเป็นคุณสมบัติของพวกนักล่านะครับ ตาจะใหญ่ แล้วก็มีหนวดนะครับ 1คู่นะครับ ซ้ายขวา หนวดก็จะมีลักษณะเป็นปล้องๆๆๆอย่างนี้แหละ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปากของเขานะครับ เป็นปากที่มีลักษณะเป็นฟันกัดนะครับ แล้วก็ในส่วนล่างของปากนะครับ เขาก็จะมีหนวดเล็กๆอยู่ด้วยนะครับ นี่ เนี่ย ก็จะมีหนวดเล็กๆอยู่ เหมือนจะมีอยู่ 2คู่นะครับ 1ข้างละ2นะครับ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นตาเดี่ยว3ดวงนะครับ เหมือนกับของแมลงปอนะครับ เป็นตาเดี่ยวที่มีไว้ใช้รับแสงนะครับ3ดวง แล้วก็ไล่มาตรงจุดนี้ก็จะเห็นเป็นปีกนะครับ ปีกของแตนเนี่ย ผมดูแล้วก็คือมันจะมีลักษณะคล้ายๆปีกของผึ้งเหมือนกันนะครับ ก็คือ เป็นปีกที่มีเส้นแนวขวางอยู่เยอะนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเส้นแนวตั้ง แล้วก็ที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งกับผึ้งก็คือขนที่ปีกนะครับ ถ้าปีกของแมลงปอมันใสใช่ไหมครับเนี่ย ถ้าเป็นผึ้งกับแตนเนี่ย ปีกก็จะเป็นขน ติดอยู่เนี่ย มีขนอยู่ทั่วเลยนะครับ ทั่วบริเวณเลย แล้วก็ตรงที่เห็นนี่เป็นส่วนของ ด้านหลังของเขานะครับ ด้านหลัง เป็นก็มีลักษณะเป็นป้องอกนะครับ ป้องอก แล้วก็มาจนถึงข้อต่อตรงกลางนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นแตนนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้เลยนะครับ ก็คือ ส่วนเอวของเขาเนี่ยจะบางมากนะครับ เป็นส่วนมีส่วนยึดติดกันอยู่นิดเดียวเอง แล้วก็จะไล่ไปจนถึง ส่วนท้องแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนท้อง ที่จะมี ลักษณะเป็นปล้องๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีลายสีขาวคาดอยู่บ้างนะครับ ไม่รู้เป็นแตนพันธุ์อะไรนะครับ คุณผู้ชม ถ้าคนไหนรู้ก็รบกวนบอกด้วยนะครับ แล้วก็นี่ฮะส่วนปลาย อันนี้จะแตกต่างจากผึ้งอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่าเหล็กในของแตนเนี่ยมันโผล่มาให้เห็นจะๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีหดกลับเข้าไปเลยนะครับ ผึ้งเนี่ยถ้าต่อยมันต่อยได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วมันก็ตายถูกไหมครับ เพราะว่าเหล็กในมันจะติดกับส่วนอวัยวะภายในเลย แล้วเวลาดึงออกเนี่ยมันจะติด เป็นเงี่ยงออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเวลามันถอนตัวมันเองออกจากเป้าหมายอ่ะ เหล็กในมันก็คงยังติดอยู่กับเนื้อเรานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หลุดออกมาด้วยก็คือเป็นอวัยวะภายในของผึ้งนั่นแหละ มันก็เลยตายนะครับ แต่ถ้าเป็นแตนเนี่ย พวกนี้มันต่อยซ้ำต่อยซากได้นะครับ นี่คือเหล็กในของแตนนะครับ พอเป็นอย่างเงี้ย ทำให้เขาสามารถต่อยซ้ำๆได้นะครับ เพราะว่าเหล็กในมันต่อยแล้วก็ดึงออกได้นะครับ แล้วก็ต่อยใหม่ได้นะครับ นี่คือ เหล็กในของแตนนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะเอามาให้ดูวันนี้นะครับ ก็คืออันนี้ไม่ใช่แมลงแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นแมงนะครับ คุณผู้ชมเห็นแล้ว อันนี้เป็นแมงป่องนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ผมไม่ได้เจอซากมันนะครับ แต่ว่า บอกตรงๆเลยก็คือเราก็คือฆ่ามันนั่นแหละ เพราะว่ามันเข้าบ้านนะครับ แล้วบ้านเราก็มีเด็กมีอะไรด้วย ก็ ไม่ไว้ใจอะครับ ก็คือขอ อย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็เลยต้องกำจัดไปนะครับ ก็อย่างที่คุณผู้ชมดูนะครับ ตรงนี้เป็นภาพรวมของมันนะครับ ก็จะมี ก้ามขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ ไล่มาเป็นลำตัวนะครับ แล้วก็ไล่ไปจนถึง หางนะครับ นี่ก็คือหางของเขาที่มีพิษอยู่ ก็จะอยู่ในส่วนหางตรงนี้แหละ ถ้าเป็นแมงป่องนะครับ ตาเขาจะไม่ได้มีตารวมเหมือนกับพวกที่เราเห็นมาทั้งหมดนะครับ ที่เราดูมาทั้งหมดนี่มีตารวมทั้งนั้นเลย แต่แมงป่องจะไม่มีตารวมนะครับ แต่เขาจะมีตาเดี่ยวหลายๆตานะครับ อันนี้เป็นด้านบนของเขานะ ส่วนหัวนะ ก็เป็นตาเดี่ยว นะครับ 2 ดวงตรงนี้ แล้วเขาก็จะมีตาด้านข้างอีก3ดวงนะครับ อยู่ทางนี้นะครับ นี่ ข้างละ3ดวงนะครับ พอไล่ลงมาก็จะเป็นส่วนของปากและ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของปากเขาละ แล้วก็อวัยวะสำคัญของแมงป่องนะครับ ก็คือก้ามนะครับ คู่หน้านะครับ ก้ามใหญ่คู่หน้าเนี่ย จริงๆแล้วแมงป่องเนี่ยเขาล่าเหยื่อด้วยก้ามเนี่ยเป็นส่วนหลักนะครับ ไอ้ส่วนหางเนี่ยจะใช้นี่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากแมงป่องเนี่ยเขาผลิตพิษได้ค่อนข้างน้อยนะครับ การใช้งานมันจะ จำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ใช้ในการล่าเหยื่อเป็นหลักก็คือ ก้ามคู่หน้านี่แหละครับ ก้ามใหญ่คู่หน้านี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของขานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าขาของแมงป่องเนี่ยไม่ได้มีลักษณะของเล็บที่ยาว เหมือนกับพวกไอตัวที่บินบินได้นะครับ เล็บเขาก็จะสั้นๆกว่า นี่ก็คือหางขนาดใหญ่นะครับ ตรงปลายนี่ก็คือเป็น ส่วนที่เขาใช้เก็บพิษของเขานะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ตรงนี้ก็เป็นเรียกว่าเหล็กในแล้วกันนะ เอาไว้ใช้สำหรับต่อยนะครับ อยู่ตรงนี้ คุณผู้ชมจะสังเกตว่า แมงป่องเนี่ยเขาจะมีขนนะครับ จริงๆแล้วเดี๋ยวย้อนไปดูหน่อย เนี่ยตลอดแนวเนี่ยเขาจะมีขนอยู่ทั่วเลยนะครับ เนื่องจากว่า แมงป่องเนี่ยตาเขา มีหลายดวงก็จริงนะครับ แต่ตาเขาไม่ได้ดีเลยนะครับ แมงป่องนี่เป็นสัตว์ที่สายตาแย่นะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยก็จะสามารถรับรู้สภาพรอบตัวเขาได้เนี่ย ก็ด้วยจากขนที่อยู่ตามตัวเขาเนี่ยนะครับ แล้วก็ผมจะให้คุณผู้ชมดูอวัยวะหนึ่งของ แมงป่องนะครับ คือแมงป่องเนี่ยเขาจะมีส่วนหัวกับส่วนอกเนี่ยเป็นส่วนเดียวกันเลยนะครับ มันถูกรวมกันไปเลยอ่ะ มันไม่ได้แยกกันให้เห็นอย่างเหมือนกับแตนหรือผึ้งหรือแมลงปอพวกนั้นนะครับ หัวกับอกเขาจะต่อกันเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นขา 8 ขาแยกออกมาอย่างนี้ แล้วก็สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ส่วนกลาง ลำตัวเขาเนี่ย น่าจะสะดุดตาคุณผู้ชมเป็นพิเศษนะครับตรงเนี้ย มันเป็นอวัยวะหนึ่งที่เขาใช้รับรู้สภาพแวดล้อมรอบๆตัวเขาได้เช่นกันนะครับเพราะว่ามันคืออวัยวะที่ใช้รับแรงสั่นสะเทือน ทางพื้นดินนะครับเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะ ก็คือมันไอ้ตรงเนี้ยมันคงจะไวต่อแรงสั่นสะเทือนน่ะทำให้เขารู้ถึงว่า มีสัตว์อะไรกำลังจะเข้ามานะครับหรือว่ากำลังจะเดินออกไปนะครับทิศทางของแรงสั่นเนี่ยมาจากทางไหนนะครับ อวัยวะส่วนนี้น่าจะรับรู้ได้นะครับ นี่ก็คือภาพที่ซูมเข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่าอวัยวะรับแรงสะเทือนของเขาเนี่ย มี ลักษณะของ CCCC อยู่ตลอดแนวเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับคุณผู้ชม สำหรับแมงป่องนะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมอยากดู แต่จริงๆเมื่อกี้ก็เห็นแล้วแหละก็คือส่วนหางเนี่ย แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูในภาพนะครับคือผมลอง กดที่ ปลายหางมันดูนะครับคุณผู้ชมดูนะ เนี่ยก็จะเห็นว่า เนี่ยพิษมันออกมาเลย นี่เห็นปะ นี่คือน้ำพิษของมันนะครับ ออกมาได้อย่างนี้เลย นี่เห็นชัดๆเลยเนาะเป็นน้ำพิษออกมาเลย ถ้าตรงนี้เนี่ย โดนต่อยเข้าไปก็ <laughs> น่าจะปวดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น คุณผู้ชมก็ยิ่งถ้าเป็นเด็กๆดูอยู่นะก็ยังไงก็ไปอย่าไปทำตามแล้วกันนะครับอันนี้ผมทำให้ดูแล้วว่า มันมีพิษที่ปลายหางจริงเดี๋ยวมีอีกให้ดูอีกนิดนึง นี่เดี๋ยวผมลองกดดูอีกทีนึงเนี่ยนี่คือพิษออกมาจากตรงเหล็กในของมันจะๆเลยนะครับเนี่ย พอลองกดไปปุ๊บก็ออกมาเลย ก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่าแมงป่องเนี่ยมันสามารถเรืองแสงได้ด้วยนะครับนี่ อันนี้คือในภายใต้แสงธรรมดานะครับก็จะไม่เห็นนะครับว่าเขาเรืองแสงอะไรแต่ว่าถ้าเราใช้แสงแบ็คไลท์อย่างนี้นะครับ ส่องไปที่ตัวเขานะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะได้เห็นว่ามันเรืองแสงได้นะครับลองดูกัน เป็นไงฮะ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเรืองแสงนะครับเป็นแสง สีเขียวเรืองแสงออกมาเลยนะครับพอไม่มีไฟก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็นี่พอฉายไฟก็จะเห็นเรืองแสงขึ้นมาทั้งตัวเลยนะครับว่ากันว่านะครับต่อให้แมงป่องเนี่ยตายไปนานแล้วนะครับคุณสมบัติเรืองแสงที่ตัวผิวมันเนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับ เห็นมีคนพูดกันถึงว่า ขนาดเอาไปทอดเนี่ยแล้วเอามาส่องเนี่ยก็ยังเห็นนะครับ แล้วก็ไอการเรืองแสงเนี่ยก็เป็นได้ทุกสายพันธุ์เลยนะครับ ทั่วแมงป่องทั่วโลกเนี่ยสามารถเรืองแสงได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พวกเราเนี่ยอาจจะไม่รู้กันเท่าไหร่นะครับก็เลยเอามาลองทำให้ดูกันวันนี้นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับก็จากการที่ผมได้เอา แมลงต่างๆนะครับลองมาส่องให้ดูนะครับจะได้เห็นว่า ลักษณะอวัยวะของพวกมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็ ขอให้คอมเมนต์เข้ามานะครับ กดไลค์กดแชร์กันไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามจ้องชาวไร่ของเราด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะมีอะไรมาให้ชมกันอีกก็ขอให้ติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ